สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NK solar นะคะ ในคลิปนี้จะพามาชมงานติดตั้งของทีมช่าง NK solar เมื่อปีที่แล้วกันค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะเป็นงานติดตั้งขนาด 10 กิโลวัตต์ระบบไฟ 1 เฟสที่ใช้อินเวอร์เตอร์ถึง 2 ตัว และติดตั้งแผง 18 แผง แต่ลูกค้านะคะมีแผงชุดเก่าอยู่แล้ว เลยรวมกันเป็น 29 แผง สงสัยใช่ไหมคะ ว่าทำไมต้องมีอินเวอร์เตอร์ถึง 2 ตัว และมีแผงตั้ง 29 แผง เพราะกำลังการผลิตของแผงโซล่าเซลล์เกิน 10 กิโลวัตต์แน่นอน ในคลิปนี้มีเฉลยค่ะ บ้านลูกค้าของเราหลังนี้นะคะ อยู่ที่หมู่บ้านมันธนานครอินทร์ในจังหวัดนนทบุรี ลูกค้ามีแผงชุดเดิมนะคะ 11 แผง แต่ลูกค้านะคะยังไม่ได้มีการเข้ามาอยู่บ้าน น่าจะติดแผงเอาไว้ก่อนเฉยๆ และจากการคำนวณเครื่องใช้ไฟฟ้าของลูกค้า และปริมาณการใช้ไฟในอนาคตอันใกล้นะคะ ก็เลยได้ติดตั้งเป็นระบบ On Grid ขนาด 10 กิโลวัตต์ที่จะช่วยลดค่าไฟกลางวัน 5,000 ถึง 6,000 บาทต่อเดือนค่ะ เพราะระบบนี้นะคะเหมาะสำหรับเน้นใช้ไฟในช่วงกลางวัน อินเวอร์เตอร์ที่ติดตั้งนะคะเป็นอินเวอร์เตอร์หัวเว่ยขนาด 5 กิโลวัตต์ติดตั้งไปทั้งหมด 2 ตัว เหตุที่ช่างของเราติดให้ 2 ตัวนะคะ เพราะตอนนั้นค่ะยังไม่มีอินเวอร์เตอร์ขนาด 10 กิโลวัตต์แบบ 1 เฟส และอินเวอร์เตอร์ขนาด 10 กิโลวัตต์ 1 เฟสเพิ่งจะมีมาไม่นานนี้เองค่ะ และแผงที่ติดตั้งให้ลูกค้านะคะ เราใช้แผง LONGi ขนาด 580 วัตต์ มาตรฐาน Tier-1 จำนวน 18 แผง รวมของเดิมของลูกค้าเป็น 29 แผงนะคะกำลังการผลิตของแผงทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นขนาด 16.82 กิโลวัตต์ค่ะ แต่ว่าไม่เป็นปัญหาต่อการใช้งานแน่นอนค่ะ มองในข้อดีนะคะ ถ้าในสภาวะแสงน้อย การที่มีแผงโซลาร์เซลล์เยอะกว่ากำลังของอินเวอร์เตอร์เล็กน้อยนะคะ จะช่วยให้ระบบผลิตไฟได้มากขึ้น ในวันที่แผงโซล่าร์นะคะ ผลิตไฟได้ไม่เต็มที่อย่างเช่น วันที่มีเมฆมาก แดดน้อย และมีโอกาสในการขยายระบบได้ในอนาคตค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้านะคะต้องการใช้ไฟมากขึ้น ทั้งนี้นะคะก็ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญและบริษัทติดตั้งที่ไว้ใจได้ค่ะ ในส่วนงานติดตั้งทีมช่างของเรานะคะดำเนินการติดตั้งให้แบบมีมาตรฐาน มีตู้ combine พร้อมอุปกรณ์ป้องกันระบบไฟฟ้าครบชุด ทุกชิ้นนะคะ ผ่านมาตรฐานการไฟฟ้า การเดินท่อนะคะ ระบบ ground สายดินทีมช่างเก็บงานให้แบบเรียบร้อยเลยค่ะ งานติดตั้งของบริษัท NK solar ของเรานะคะ รับประกันงานติดตั้งให้นานถึง 10 ปีเลยค่ะ แผงโซล่านะคะ รับประกันให้นานถึง 25 ปี อินเวอร์เตอร์รับประกันให้ถึง 10 ปี และยังมีล้างแผงตรวจเช็คระบบฟรี 3 ปีค่ะ ชุดติดตั้งนี้นะคะ จะคืนทุนได้ภายใน 5-6 ปี การใช้งานยาวนานมากกว่า 25 ปีแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ หากท่านใดสนใจติดตั้งโซล่าเซลล์นะคะ NK solar ของเรานะคะ มีให้เลือกหลายระบบหลายขนาด หากยังไม่ทราบว่าจะติดแบบไหนดี นึกถึงพวกเราได้นะคะ ทักมาปรึกษากันได้เลย ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย คำนวณโหลดให้ฟรีค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ NK solar สวัสดีค่ะ